กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในช่อง Mayyoem เนาะ วันนี้พี่ก็จะสุ่มเซตของมาดาระให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็ไปกันเลย พี่มีอยู่7436เพชรนะ มาดาระใช้259เพชรเอง พี่ก็จะกดรอมั่งไม่รอมั่งนะน้องๆ ฮะ ฮะ คือ มอน เราเสียแค่150เราได้มาดาระเลย เฮ้ย แล้วเราเติมตั้ง 7,000 เพชร ใช่ป่ะน้องๆ มันไม่ใช่150เพชรดิ พี่กดประมาณ2ครั้งเองป่ะ ทำไมอ่ะ โอ้โห เดี๋ยว คืออะไรอ่ะน้องๆ เมื่อกี้พี่กดกี่ครั้ง เดี๋ยวพี่ย้อนกลับไปดู โอ้โห แล้วเติมตั้ง 7,000 เพชร อุ้ย เอาดีพี่ตกใจมากเลยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวพี่จะสรุปเพชรให้ฟังท้ายคลิปนะ เดี๋ยวไหนลองใส่ก่อน เฮ้ย โอ้โห แล้วเติมตั้ง 7,000 เพชรแต่มาดาระออกเลยเนี่ยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะน้องๆ โหเท่มาก แต่ว่าฉันงงมากเลยอ่ะ ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณน้องๆที่รับ